ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็มาฝากเห็นทุกคนถือร่มนะครับ เดินผ่านมา ผมก็มีร่มหนึ่งคันนะครับ นี่ก็คือเมืองไทยหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ อันนี้เนี่ยตามเมืองนอกเลยครับก็มีครับคือเป็นที่ใส่ร่มนะครับนะฮะเราก็เสียบลงไปนะครับ เป็นร่ม อาจจะเป็นว่าเมืองนอกเนี่ยฝนก็ไม่เป็นแบบเมืองไทยนะ คือฝนเมืองไทยเนี่ยบางทีมันเปียกโชกจนใส่ซองอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ นี่ใส่ซองนะฮะ แต่ว่าของบางทีเมืองหนาวเนี่ยฝนมันจะเป็นละอองฝอยๆฝอยๆนะ มันไม่ได้เป็นฝนลงมาเป็นเม็ดใหญ่ๆเหมือนเมืองเรานะฮะ อย่างเมืองเราเนี่ยมันใส่อย่างนี้ไม่ได้ บางคนก็กางไว้หน้าร้านเลย หรือว่าห้อยวางไว้หน้าร้าน เพราะว่าเอาเข้าไปก็เปียกร้าน แต่ว่าอันนี้แบบตามห้างหรือว่าตามร้านอะไรของเขาเนี่ย ที่เมืองหนาวเนี่ยเขาจะมีเป็นอุปกรณ์อย่างนี้นะครับ เราก็เอาร่มเนี่ยของเราใส่ลงไปได้เพื่อไม่ให้มันเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนแล้วก็ทำให้พื้นเปียกนะครับซึ่ง
ใจมาซื้อถุงน่องลายคิตตี้มา
ของเมืองหนาวนี่ต้องน่าเตือนอีกอย่างหนึ่งคือว่า พอมันพื้นมันเปียกแล้วว่าอากาศมันมันกว่าจะแห้งเนี่ยมันลำบากกว่าเมืองเรานะฮะ นี่ก็ต้องทราบไว้นะครับ นี่ก็เป็นที่ใส่ร่มนะครับ เป็นปลอกพลาสติกใส่ร่มก็เอาไว้ให้เห็นนะครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับนักเดินทางมือใหม่ไปเห็นแล้วอาจจะบางคนอาจจะงงว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะฮะ ก็มาฝากกันครับบางทีก็มีคนยิงผมก็เคยเห็นคนใช้กันหลายแบบเหมือนกันนะมีแบบเอามาใส่ของก็มีนะแล้วอันนี้แล้วแต่คนใช้นะครับนะฮะก็เป็นที่ใส่ร่มนะครับกันพื้นเปียกครับ